สวัสดีครับ วันนี้ผมมี สิบ ความสามารถของ ทรี ดี Touch บน iPhone มาฝากเพื่อนๆ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนอาจจะลืมใช้ฟีเจอร์นี้ไปแล้ว ทรี ดี Touch เปรียบเสมือนเมนูลัดเพื่อให้เราเข้าถึงการทำงานต่างๆบน iPhone ได้อย่างรวดเร็ว รองรับตั้งแต่ iPhone หก เอส ขึ้นไป ยกเว้น iPhone เอ็กซ์ อาร์ ทีนี้เรามาดูความสามารถของ ทรี ดี Touch ความสามารถแรกคือการแอบดูข้อความ ให้เราใช้นิ้วแตะค้างบนข้อความหนึ่งครั้ง การแตะแบบ ทรี ดี Touch ให้แตะเบาๆ ไม่ต้องกดน้ำหนักซ้ำ เพียงแค่นี้คนส่งข้อความก็ไม่รู้แล้วว่าเราได้เปิดอ่านแล้ว ความสามารถที่สอง ปรับการแสดงผลของหน้าจอ คือการเปิดปิดโหมดกลางคืนและโหมด True Tone แบบง่ายที่สุดก็คือการปิดที่ Control Center โดยการแตะ ทรี ดี Touch ในส่วนของการปรับแสงหน้าจอ แล้วเลือกเปิดปิดโหมดทั้งสองได้เลย ความสามารถที่สาม การปรับความสว่างของไฟฉาย เราสามารถแตะ ทรี ดี Touch ที่ไอคอนไฟฉายบน Control Center เพื่อปรับความสว่างของตัวไฟฉายได้เลยความสามารถที่สี่ การเข้าถึงการเชื่อมต่อ เราสามารถแตะ ทรี ดี Touch ที่ไอคอนการตั้งค่า เพื่อเข้าถึงการเชื่อมต่อต่างๆ เช่น การเชื่อมต่อบลูทูธ Wi-Fi Cellular ได้ง่ายและรวดเร็วขึ้น ความสามารถที่ห้า เปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์แอปได้อย่างรวดเร็ว สำหรับเพื่อนๆที่จัดกลุ่มแอปเก็บไว้เป็นโฟลเดอร์ เราสามารถแตะ ทรี ดี Touch ที่โฟลเดอร์เพื่อเปลี่ยนชื่อได้อย่างรวดเร็ว ความสามารถที่หก ถ้าเราแตะ ทรี ดี Touch ที่แอปกล้องถ่ายรูป เราสามารถเข้าถึงโหมดเซลฟี่ โหมดการอัดวิดีโอ โหมดสแกน คิว อาร์ Code และถ่ายรูปปกติได้สะดวกและรวดเร็วขึ้นความสามารถที่เจ็ด สแกนเอกสารด้วยแอปโน้ตได้ง่ายๆ แค่เพียงเราแตะ ทรี ดี Touch บนไอคอนแอปโน้ต แล้วเลือกเมนูสแกนเอกสาร หรือเมนูคำสั่งอื่นๆได้ง่ายและรวดเร็วขึ้น ความสามารถที่แปด การใช้นาฬิกาจับเวลาแบบรวดเร็ว โดยการแตะ ทรี ดี Touch บนไอคอนนาฬิกา แล้วเลือกใช้งานตามที่เราต้องการ เช่น ตั้งเวลาปลุก ใช้นาฬิกาจับเวลา และใช้นาฬิกาเริ่มนับถอยหลัง ความสามารถที่ เก้า ใช้ 3D Touch ในกรณีที่ต้องการโทรหาเบอร์รายการโปรดได้อย่างรวดเร็ว โดยแตะ 3D Touch บนไอคอนการโทร จากนั้นเลือกดูรายการโทรล่าสุด หรือจะค้นหารายชื่อหรือสร้างรายชื่อใหม่ สามารถทำได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องเข้าแอป ความสามารถที่ สิบ การอัปเดตแอปใน App Store ถ้าเราแตะ 3D Touch บน App Store เราสามารถเข้าถึงเมนูรายการอัปเดตแอป และเมนูอื่นๆได้อย่างรวดเร็ว นี่เป็นเพียงบางส่วนของการใช้งาน 3D Touch บน iPhone ที่จริงความสามารถของ 3D Touch มีให้เราใช้งานได้มากกว่านี้ 3D Touch ถือถือเป็นฟีเจอร์ที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ใช้ iPhone เป็นอย่างมาก เพื่อนๆลองนำไปใช้กันดูนะครับ